ต้าจะมาชวนทุกคนเต้นคลิปกับลิซ่านะคะ เราไปหาคลิปต้นฉบับกันค่ะ ในแผ่นเสียงนี้เลยนะ กดแผ่นเสียงด้านล่างขวามือนะคะ เสียงนี้แหละ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เห็นคลิปตรงซ้ายมือนั้นไหมคะ กดเข้าไปในคลิปนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เราดูนะคะด้านล่างขวานะคะ ที่เป็นลูกศรนะคะ ที่เป็น 26.6K นะคะ ให้กดเข้าไปค่ะตรงนี้ แล้วเลื่อนค่ะ เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ เราจะเจอคำว่า Live Photo นะคะLive Photo ใกล้ๆคำว่า GIF นะคะ ให้กด Save ค่ะ กดไปหนึ่งครั้งแล้วมันจะบันทึกเป็นไฟล์ Live Photo นะคะ บันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานะคะจะไปเอารูป Live Photo นะคะ ในอัลบั้มต้าใช้ iPhone เนาะ สามารถกดแก้ไขนะคะ ให้ Live Photo เป็นวิดีโอได้เลยนะคะ โดยการกดแก้ไขด้านบนนะคะ ปึ๊บนะคะ ต้าก็จะทำการนะคะ บันทึกหน้าจอนะคะ จาก Live Photo ให้เป็นวิดีโอนะคะ ต้าใช้วิธีแปลงไฟล์อย่างนี้เนาะ ไม่รู้ใครใช้ยังไงนะคะ ไปแปลงให้เป็นไฟล์วิดีโอกันนะคะทุกคน ก็กดเปิดนะคะวิดีโอนะคะ เลื่อนหน้าจอลงมาแล้วก็บันทึกวิดีโออย่างนี้นะคะ ทุกคนกดเปิดให้เป็นสีแดงนะคะ บันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการนะคะ กดหน้าจอค้างนะคะ ให้ Live Photo มันเล่นนะคะ แล้วมันก็จะมีเพลงแล้วมันก็จะบันทึกเป็นวิดีโอนะคะ เมื่อบันทึกจบแล้วนะคะ เราก็จะได้วิดีโอมาเป็นแบบที่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เราก็อาจจะมา แก้นิดนึงนะคะ หรืออาจจะตัดต่อนิดนึงนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปเนาะ เราก็กดแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็สามารถล่นนะคะ เข้าล่นออกสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ เอาตัดต่อเอาที่เราอยากจะได้นะคะ แล้วเราก็ กดบันทึกได้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้าก็ปรับนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะค่ะ เสร็จสิ้นได้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้คลิปเป็นวิดีโอแบบที่ทุกคนเห็นแล้วนะคะ เราก็มาเข้า TikTok เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาบวกนะคะ เรามากดใช้เสียงก่อนเนาะ กดเสียงด้วยนะคะ กดใช้เสียงแผ่นเสียงนี้ขวามือนะคะ ได้แผ่นเสียงแล้วกดใช้เสียงด้านล่างนะคะ แล้วมาเลือกนะคะ ตรง Green Screen นะคะ โอ้ยตกใจหน้าตัวเอง Green Screen เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ ด้านซ้ายที่เป็นรูปวิดีโอนะคะ ที่เป็นกรอบสีแดงนะ อันนั้นคือวิดีโอนะคะ เราก็เลือกอันนั้นเลยค่ะ ปึ๊บนะคะ เราก็จะมาเลือกวิดีโอด้านบนตรงนี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นภาพวิดีโอแบบนี้แล้วเราก็เข้าไปอยู่ในเฟรมนะคะ แล้วก็เต้นกับลิซ่าได้เลยค่ะ